สวัสดีครับ FC ผู้ติดตามทุกท่านครับผมเมื่อนี้ก็อยู่กับน้ามอสเซียนปลานะครับ เหยื่อที่ใช้ตกปลาชะโดในวันนี้ก็เป็นไก่นะครับ เป็นน่องไก่นะครับน่องไก่ที่หั่นเนื้อออกมานะครับผม ตัวเบ็ดนะครับผม ตัวเบ็ดที่น้ามอสขายก็ตีลากได้แล้วก็ตีแช่ได้นะครับผม ประมาณนี้ครับผม มาดูวิธีเกี่ยวเหยื่อน้องถ่ายให้พี่หน่อยเข้ามาดูวิธีเกี่ยวเหยื่อครับผมเหยื่อนะครับผม เกี่ยวยังไงก็ได้ครับให้ตีได้ไกลแล้วก็หลุดยากๆนะครับผม จะมีหนังก็ไม่เป็นไร ขอแค่มีเนื้อติดด้วยนะครับผม เดี๋ยวประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวดูหมายหน่อยเดี๋ยวตีให้ดูนะครับผม หมายก็เป็นคลองธรรมชาติแบบนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะลงไปโยนให้ดูนะครับผม ประมาณนี้ครับ น้ำมันตื้นนะครับ น้ำมันตื้นหน่อยแถวนี้ตื้นหน่อยแต่ตีไว้สามคันนะครับผมน้ำมันตื้นหน่อยแต่ก็น่าจะมีตัวอยู่ครับวนเวียนอยู่แถวนี้นะครับผม เพราะว่ามันเป็น ปลาจะขึ้นมาวางไข่บริเวณน้ำตื้นๆนะครับผมพวกชะโดพวกปลากายนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นชะโดนะครับที่กินเนื้อไก่นะครับเดี๋ยวมารอชมกันนะครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้แถวนี้นะครับผม ประมาณว่าให้ดู เบ็ดไปด้วยนะครับผม ไม่นานนะครับผมไม่นานเกินรอนะครับ ก็จะเป็น ไม่ได้อ่อยก่อนเลยนะครับผม เป็นชะโด ของแคบๆครับผมแต่เขาเข้ามาทุกปีนะครับเข้ามาเพื่อวางไข่เขา นะครับ ชะโดไซส์สวยๆเลยแหละนะครับ มีตัวขึ้นนะครับเมื่อวานก็เจอมาแล้วเห็นมาแล้วนะครับผม อันนี้ก็เลยต้อง กดกล้องถ่ายแช่ไว้ก่อน อันตรายเผื่อมันลากแล้วก็เอาไม่ทันนะครับ ตั้งกล้องไว้ประมาณนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันอีกทีนะครับผม กิน เอาเลย ไม่ต้องจับ โอเค ต้อง
ฮะ กล้องเหรอ
จับ
เปิดไงอ่ะ
เปิดที่เปิดแล้วถ่ายด้วยถ่ายปลาด้วย โอ้โห สวยจัดครับ
หน้าจอมันไม่ติดอ่ะ
ถ่ายอยู่
อืม
สวย
ผมมาไม่ได้อ่ะ
ปลาคอกด้วย หัวปู อัดมันจะพันไทย จับกล้อง เห็นไหมกล้อง โอ้โห
สี่
สวยๆ โอ้โหน่าจะได้อยุนะ สีได้ยุ สีแปลกวะ
ไม่มีข้อของพี่
ปลาตัวนี้เป็นปลายังไม่มีคอกนะครับผมสีแปลกดี หัวก็ โดนทุบมานะครับ สวย โอ้ วิ่งยาวๆเลยครับ ตั้งกล้องก่อน ขากล้องก็ตั้งไม่เท่ากันนะครับผม โอ้โห มันเลย มันเข้ามา แอบเข้ามาครับผม ใส่ปลาครับผม ประมาณนี้ครับ สีสวยครับ ลากสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับผม โอเคครับ ครับผมตอนนี้ก็ จะกลับแล้วครับผมไม่เข้านะครับจะย้ายหมายนะครับไปดูหมายใหม่นะครับผมก็จะปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับผม ก็ ดูเหมือนว่าไม่เอานะครับปลานะครับ จะหลบๆซ่อนๆอยู่ยังไม่เอานะครับ ปลาที่ได้วันนี้ก็เป็นปลาชะโดไซส์ สัก3 โล 6ได้อยู่นะครับผมไซส์นี้แหละครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมายก็เป็นหมายธรรมชาตินี่แหละนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปงัดสนุกสนุกให้ชมนะครับผม ตอนนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะลองย้ายหมายดูนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ